NISSAN MARCH คันนี้ 4,000 กว่าๆผ่อนเบามากๆ แถมตอนนี้นะคะ ถือเงินมา100เดียวออกรถได้เลยค่ะ เครดิตดีออกรถ 100 บาทเท่านั้นกำเงินมาเลยสวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้อยู่กับ NISSAN MARCH กันเช่นเคยค่ะ วันนี้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์พามาพบกับรถยนต์ที่เรียกว่าเป็น ECOCAR สีจี๊ดๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้สีเดิมทั้งลำเลย เดี๋ยวพาไปดู detail กันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถยนต์ ECOCAR ที่ฟังก์ชันบอกเลยว่าเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถ ECOCAR แน่นอนประหยัดน้ำมันเลย แล้วก็หาที่จอดง่ายกระทัดรัดมากๆเหมาะสำหรับนักศึกษาหรือว่าวัยทำงานที่ต้องการรถยนต์กระทัดรัดขี่ในเมืองปราดเปรียวสะดวกมากๆเลย เดี๋ยวไปดูสีรอบคันกันค่ะ อยากจะบอกว่าสีรอบๆคันเนี่ยเป็นสีเดิมทั้งลำเลยนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือพลิกคว่ำชนใด ๆนะคะ รถเดิม 100% ค่ะ เขาจะเป็นรถแฮชแบ็กนะคะ ซึ่งเป็นขนาดย่อม แล้วก็เราจะกังวลใช่ไหมคะ เมื่อจะเป็นรถ 5 ประตูเนี่ยจุของใส่ของได้เยอะแค่ไหนนี่เลยค่ะ ไม่ได้แคบเลยนะคะ ในส่วนของใครที่ต้องการรถกระทัดรัดราคาถูกงวดถูกในคันนี้จัดไปค่ะ เอาละค่ะ ภายนอกไปแล้วนะคะ ภายนอกไปแล้วนะคะ คันนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย แล้วก็ชุดไฟรอบคันเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า โอเคค่ะ ในส่วนของภายในนะคะสำหรับ NISSAN MARCH เองนะคะ เน้นการใช้งานแบบง่ายๆนะคะ เน้นการใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทำความสะอาดง่ายนะคะ detail เวลาเรานั่งเนี่ยสรีระโอเคนะคะ ด้ามจับพวงมาลัยทุกอย่างโอเคเลยนะคะ พอนั่งแล้วเนี่ยนั่งนิ่มสบายมากๆเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ มี airbag SIS คู่หน้าค่ะ ในส่วนของวิทยุเทปก็สามารถเล่น CD ได้นะคะ แล้วก็ต่อ AUX ได้นะคะ อีกทั้งนะคะสำหรับแอร์นะคะ แยกแผงมาต่างหากเลยจะเป็น 3 ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ เกียร์แน่นอนค่ะใช้งานง่ายมากๆ ซึ่งเขาเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ นี่เลยจะอยู่ฝั่งทางด้านนี้ สำหรับในส่วนของช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บของมีอยู่ทั้งหมดฝั่งบริเวณข้างคนขับจะมี 2 ช่องค่ะ ซึ่งข้างใต้แล้วก็ตรงนี้นั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลย ด้ามจับประตูนะคะ สวยงามกันไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของข้างหลังนะคะสำหรับข้างหลังรถเนี่ยในส่วนของเบาะนะคะ ก็สำหรับเบาะก็นั่งได้ง่าย ๆ สบายๆเลยนะคะ ก็เหยียดขาได้ไม่ติดนะคะ เป็นรถยนต์ขนาดย่อมที่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเน้นประหยัดน้ำมันสุดๆคันนี้นอกจากสวยแล้วยังประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่องดีกว่า เราไปตรวจสอบกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกัน โอเค มาดูกันในส่วนของเครื่องค่ะคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเน้นความสะดวกสบาย แล้วก็เน้นการขับขี่ที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ เป็นปี 2012 คันนี้เรามาดูในส่วนของ detail ภายในดีกว่านะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ หรือว่าเป็นหัวใจหลักแห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าเนียบกริบนะคะยังไงมาทดลองขับเองได้เลยป้ายมอกแผ่นเพลทรับรองมาตรฐานพร้อมสรรพนะคะ แล้วก็เมื่อคุณพี่ซื้อรถที่นี่นะคะ เดี๋ยวดูแลให้ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องช่วงล่าง แล้วก็ระบบไฟฟ้าภายนอกภายในทุกอย่างคลีนให้หมดค่ะ เดี๋ยวดูแลเองนะคะ ที่สำคัญซื้อไปไม่ชอบรับประกันภายใน 7 วันนะคะ ถ้าไม่พอใจเอามาคืนได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้มี เรื่องราวพิเศษมาฝากกันท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันดีกว่า มาค่ะสำหรับเรื่องราวในเรื่องของราคาคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถยนต์ที่ผ่อนสั้นแล้วก็เบาด้วย ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ผ่อนเพียงแค่ 60 งวดหน่วย ไม่กี่ปีนั่นเองถูกไหมคะ ตอนนี้ NISSAN MARCH นะคะ สีเขียวสวยมากตอนนี้น้องอยู่ที่ลำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ติดถนนใหญ่เลย เข้ามาดูเข้ามาชมได้ ใครที่ไม่สะดวกมาเองนะคะ เรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ด้วยรถสไลด์ออนนั่นเองนะคะ ยังไงยินดีให้บริการนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ NISSAN MARCH คันนี้ 4,000 กว่าๆผ่อนเบามากๆ แถมตอนนี้นะคะ ถือเงินมา100เดียวออกรถได้เลยค่ะ เครดิตดีออกรถ 100 บาทเท่านั้นกำเงินมาเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ